สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงณดา เจษฎารมย์ ชื่อเล่นชื่อน้องนาเดีย อยู่ชั้นป.4 เลขที่1ค่ะ วันนี้จะมาอ่านภาษาพาทีบทที่ 12 ค่ะ สารพิษในชีวิตประจำวัน บทนี้เตือนให้รอบคอบจะประกอบการใดๆ คิดระวังความปลอดภัย อย่าประมาทอาจถึงตาย สร้างแผนภาพ แสดงโครงเรื่องให้ต่อเนื่อง สื่อความหมาย คิดโฆษณาของซื้อขาย หากทำได้จะขายดี ข้าวปั้นข้าวขออภัยค่ะ ข้าวปั้นกับสายป่านอาสาไปซื้อกับข้าวให้แม่ เมื่อซื้อของครบ ข้าวปั้นก็เห็นรถเข็นขายส้มตำไก่ย่างอยู่ข้างๆตลาด แม่ค้าย่างไก่ควันโขมงหอมกลิ่นเครื่องเทศโชยมาแต่ไกล ทั้งสองพี่น้องอยากกินส้มตำไก่ย่างขึ้นมาทันที ทั้งสองเดินตรงเข้าไปที่รถเข็นขายส้มตำ คุณนะคะ ส้มตำไทยไม่เผ็ด ไม่ใส่ผงชูรส1ถุง และปีกไก่ย่าง2ไม้ค่ะ สายป่านสั่งส้มตำด้วยใบหน้ายิ้มแย้ม ไม่ใส่ผงชูรสนะคะ สายป่านย้ำ ขอใส่นิดนึงนะคะ เดี๋ยวไม่อร่อย แม่ค้าขอร้องเพราะกลัวเสียชื่อ สายป่านกับข้าวปั้นไม่กล้าต่อรองอีก จำยอมตามแม่ค้าและยืนรอจนได้ส้มตำ เมื่อกลับถึงบ้านสายป่านพูดกับข้าวปั้นว่า ถ้าพวกเรารับประทานผงชูรสมากเกินไป อาจเกิดผลข้างเคียงต่อขออภัยค่ะ อาจเกิดผลข้างเคียงต่อร่างกายได้ เช่น ลิ้นชา ปากแห้ง คอแห้ง กระหายน้ำ ข้าวปั้นจึงว่า ถ้าอย่างนั้นเราไม่กินส้มตำดีกว่า จากนั้นทั้งสองคนก็เดินไปหาแม่ แม่ทำฟักทองแกงบวดไว้ให้วางอยู่บนโต๊ะนะลูก ตักให้ดี ระวังอย่าทำหกนะ เดี๋ยวมดจะขึ้น แม่บอกเด็กทั้งสอง มดมาก็ไม่เป็นไรนี่ครับ ฉีดยาฆ่าแมลงแป๊บเดียวมดก็ตายหมด ข้าวปั้นตอบ มดตายคนก็แย่ด้วยนะลูก เพราะละอองยาฆ่าแมลงมันอาจปลิวลงไปในชามได้ ถ้ากินเข้าไปจะเกิดอาการอย่างเร็วภายในครึ่งชั่วโมง เริ่มจากคลื่นไส้ อาเจียน ท้องเสีย หรือถ้าได้พิษมากไป หัวใจจะเต้นช้าไม่สม่ำเสมอ อาจเสียชีวิตได้นะ แม่พูด ยาฆ่าแมลงอันตราย แต่บ้านเราก็มีนะครับ เราต้องทำอย่างไรดีครับแม่ ข้าวปั้นยังไม่หายสงสัย ของบางอย่างที่มีทั้งคุณและโทษ แม่ซื้อมาใช้เพราะรู้จักวิธีใช้และใช้เท่าที่จำเป็น อย่างห้องนอนของลูกเปิดปิดกันไม่ระวังยุงเข้าไปกัดจนนอนไม่ได้ แม่ต้องฉีดยาฆ่าแมลง แต่แม่ก็มีวิธีป้องกันคือ ใส่เสื้อแขนยาว กางเกงขายาว สวมหน้ากากอนามัยให้มิดชิด เพราะละอองของสารเคมีพวกนี้ทำลายระบบหายใจ แล้วมันสามารถซึมเข้าทางผิวหนังได้ แม่จะฉีดตั้งแต่เช้าหลังจากลูกไปโรงเรียน แล้วฉีดเสร็จแม่ก็เปลี่ยนเสื้อผ้าอาบน้ำทันที พอตอนบ่ายแม่จะเปิดหน้าต่างให้กลิ่นมันระเหยออกไป ลูกจึงไม่ได้กลิ่น แล้วยาฆ่าแมลงเป็นแบบเดียวกับที่พ่อใช้ฉีดต้นไม้หรือเปล่าคะ ไม่เห็นพ่อต้องระวังอย่างแม่เลย สายป่านถามบ้าง ที่พ่อใช้เป็นสารสกัดจากพืชพวกสะเดา ซึ่งไม่ใช้สาร ขออภัยค่ะ ซึ่งไม่ใช่สารเคมีจึงไม่เป็นอันตรายต่อคน แต่ถ้าไม่ระมัดระวังละอองปลิวเข้าตาก็อาจเป็นอันตรายได้เช่นกัน เกษตรกรบางคนใช้ยาฆ่าแมลงอาจเพราะเห็นว่าช่วยทำลายศัตรูพืชได้ดี เป็นการเพิ่มผลผลิต ผลการใช้ยานั้นมีข้อกำหนดว่าฉีดไปแล้วกี่วันจึงจะเก็บพืชผลได้ เพื่อรอเวลาให้ยาฆ่าแมลงสลายตัว หากเกษตรกรฉีดยาปุ๊บก็เก็บขายทันที เพราะพืชผักกำลังงาม เมื่อคนกินผักเหล่านี้พิษยาฆ่าแมลงที่ตกค้างจะสะสมในร่างกาย เมื่อสะสมมากขึ้นอาการเบื้องต้นที่แสดงออกจะเหมือนกับอาหารเป็นพิษ คลื่นไส้ อาเจียน ปวดท้อง ท้องเสีย ปวดหัว ข้าวปั้นกับสายป่านมองไปที่กองผักสดที่ซื้อมาเมื่อเช้าแล้วทำหน้ากังวล พวกเราไม่ต้องกินผักไม่ได้หรือครับ ผมเริ่มกลัวๆแล้วครับ ข้าวปั้นถาม ไม่ได้หรอกลูก ผักเป็นอาหารที่สำคัญต่อร่างกาย มีเส้นใยอาหารจำนวนมาก นอกจากจะช่วยในการขับถ่ายแล้ว ผักยังมีวิตามินเอช่วยบำรุงสาย ขออภัยค่ะ ช่วยบำรุงสายตา วิตามินซีช่วยบำรุงเหงือกและฟัน สร้างภูมิต้านทานโรค แต่แม่รู้วิธีที่จะทำให้สารพิษตกค้างในผักน้อยลง รอเดี๋ยวนะลูก เดี๋ยวแม่มีอะไรจะให้อ่าน แม่หายไปสักครู่แล้วกลับออกมาพร้อมด้วยกระดาษหนึ่งแผ่น แล้วยื่นให้ลูกอ่าน สองคนพี่น้องอ่านข้อความด้วยกันจนจบแผ่นแล้วเงยหน้าขึ้นมายิ้ม เฮ้อ ค่อยสบายใจหน่อยค่ะ แม่มีวิธีล้างผักให้ลดสารพิษได้อย่างนี้ ค่อยกินผักได้หน่อย ทั้งสองรีบเดินไปหยิบกะละมังมาเตรียมช่วยแม่ล้างผักทันที วิธีการล้างผักเพื่อลดปริมาณสารพิษมีมากมาย ใครจะเลือกวิธีไหนก็ขึ้นอยู่กับความสะดวกและชนิดของผัก ถ้าเป็นกะหล่ำปลีหรือผักกาดขาว ข้าวปั้นต้องลอกใบที่อยู่ส่วนนอกออกพอสมควร แช่น้ำสะอาดนาน 5-10 นาที จากนั้นล้างด้วยน้ำสะอาดอีกครั้ง ถั่วพูที่แม่จะใช้จิ้มน้ำพริก หรือคะน้าที่จะใช้ผัดน้ำมันหอย หลังจากล้างน้ำสะอาดแล้วแม่จะลวกน้ำร้อนก่อน ส่วนมะเขือเทศ แตงกวา ต้นหอม ผักชีที่ต้องรับประทานสดๆ ล้างน้ำสะอาดแล้วแช่ด่างทับทิมนาน 10 นาที ล้างน้ำสะอาดอีกครั้ง ด่างทับทิม ด่างทับทิม นอกจากจะลดปริมาณสารพิษตกค้างแล้ว ยังฆ่าเชื้อโรคหรือสิ่งมีชีวิตอื่นๆที่ติดมากับผักได้ การล้างผักให้สะอาดและปลอดภัยนั้น ต้องใช้เวลาและพิถีพิถันพอสมควร เพื่อความปลอดภัยของพวกเราคนกินยังไงล่ะลูก แม่พูดยังไม่ทันจบ ข้าวปั้นกับสายป่านก็ยืนโยกไปย้ายมา ดูเหมือนว่าจะมีอะไรทำให้เขารำคาญใจ แม่คะ ยุงชุมจังเลย มันกัดหนูจนขาลายไปหมดแล้ว สายป่านบอกแม่ จริงด้วยครับ ผมก็ถูกกัดเหมือนกัน นี่ขนาดกลางวันนะครับ ถ้าเป็นกลางคืนสงสัยตัวลายไปหมดแล้ว แม่เดินไปหยิบตะกร้าใบหนึ่งมาวาง ในนั้นมีขดลวดวางยากันยุงอยู่ แม่จุดยากันยุงหนึ่งขดแล้ววางบนขดลวด กลิ่นยากันยุงมันคุ้นจังเลยค่ะ มันหอมคล้ายๆสมุนไพรเลยค่ะ สายป่านพูด ยากันยุงนี้ทำจากกะไคร้หอมจ้ะ มีสรรพคุณช่วยไล่ยุงได้ จึงไม่เป็นอันตรายต่อคน ในสมัยก่อนคุณยายจะเก็บเปลือกส้มไปตากแดดจนแห้ง แล้วจุดไล่ยุงได้ดีเหมือนกัน เดี๋ยวนี้คนส่วนใหญ่ชอบซื้อของสำเร็จรูปมาใช้เพราะว่าสะดวกง่ายและประหยัดเวลา กว่าสมัยก่อน แต่เราต้องอ่านฉลากดูส่วนผสมและวิธีใช้ให้ดี ไม่งั้นเราจะรับสารพิษ ขออภัยค่ะ ไม่งั้นเราจะรับพิษจากสารเคมีโดยไม่รู้ตัว ยุงหนีไกล สบายใจคนล้างผัก ปลอดภัยแน่นะ ผักเสร็จทันใจ เอิงเอย ข้าวปั้นแต่งเพลงใส่ทำนองเอง ร้องอย่างมีความสุข จนแม่และสายป่านอดขำไม่ได้ กริ๊ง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  เสียงรถขายไอศกรีมดังมาแต่ไกล สองคนพี่น้องทำตาโตหันมาแบมือตรงหน้าแม่ แม่ส่งกระเป๋าสตางค์ให้ทั้งสองคนวิ่งแข่งกันออกไปหน้าบ้านทันที สักพักเดียวทั้งคู่ก็เดินหงอยกลับมา ส่งกระเป๋าสตางค์คืนให้แม่แล้วนั่งลงที่โต๊ะกินข้าว เปิดฝาชามแก้วเพื่อจะดูว่ามีฟักทองแกงบวดเหลือพอแบ่งกันได้หรือไม่ แม่มองอย่างงงๆ เกิดอะไรขึ้นหรือลูก ก็ไอศกรีมสิครับ ใส่สีอะไรลงไปไม่รู้ เขียวเขียวอี๋ แดงแจ๋ ส้มแปร๊ด เหลืองอ๋อยเลยครับ ข้าวปั้นพูด ผมกลับไปกินแกงบวดฟักทองแสนอร่อยของแม่ดีกว่าครับ ปลอดภัยแถมมีประโยชน์ต่อร่างกายด้วยครับ แม่หัวเราะเสียงดัง ขออภัยค่ะ แม่หัวเราะเสียงดัง ขำก็ขำ สงสารก็สงสาร แต่แม่ก็ดีใจที่รู้ว่าลูกของแม่ทั้งสองคนรู้จักป้องกันตัวจากสารพิษต่างๆในชีวิตประจำวันได้แล้วจริงๆ ขอบคุณค่ะ